ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
คุณทรงศักดิ์คุณอ้น
ครับผม
บอกมีปัญหาข้อเข่าขออนุญาตอายุเท่าไหร่ฮะ
อ๋อผมอายุสามสิบสามครับ
สามสิบสามเล่นกีฬาฟุตบอล
ถูกครับผม
อันนี้อาการจะคล้ายๆผมนะฮะแต่ว่าอายุผมอาจจะเยอะกว่าคุณอ้นนิดนึงนะ <laughs> ไหนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าสาเหตุของการปวดเข่าเจ็บเข่ามันเกิดจากอะไรฮะ
คือ เอ่อถ้าต้องเท้าความก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเนี่ยประสบอุบัติเหตุ
ครับ
ก็คือตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นกระดูกสะบ้าหัวเข่าซ้ายเนี่ยร้าวก่อน
สาเหตุจากอะไรฮะอุบัติเหตุ
อ่าตอนนั้นก็คือก็เล่นฟุตบอลเนี่ยแหละครับ
อ๋อจากเล่นฟุตบอล
นะครับแล้วก็มันเกิดการปะทะค่อนข้างจะแรง
ครับ
เสร็จปุ๊บแล้วทีนี้เนี่ยพอตอนนั้นเนี่ยคุณหมอก็ไปรักษาก็คือเข้าเฝือก ครับผมพอเข้าเฝือกเสร็จปุ๊บรักษามาหายเสร็จเนี่ยแต่ก็ยังรู้สึกว่ากระดูกสะบ้าเนี่ยมันมันไม่เหมือนเดิม คือคุณหมอก็บอกว่าให้งดเล่นฟุตบอลซะ
ครับ
เพราะว่ามัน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 ไม่เหมือนเดิมแล้วก็คือ
อืม
ก็เลยบอกว่าเออแต่ตัวผมเองมันรักอะครับใจมันรักก็เลย
อ่า
ยังก็คือยังพันด้วยผ้า อ่าเป็นผ้ารัดหัวเข่าอะครับ
ครับครับ
ครับผมแล้วก็ยังเตะอยู่
อือฮึ
แต่ตอนนั้นเนี่ยก็คือแต่รู้สึกแล้วว่ามันกระดูกสะบ้ามันเหมือนมันเคลื่อนได้เยอะกว่าปกติ ถ้าเทียบกับข้างขวา
คือ อ่าฮะ
ข้างขวามันจะดูแน่นกว่า
ครับคือวิ่งแล้วมันจะก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะเอาง่ายๆคือถ้านั่งหัวเข่าแล้วใครขยับแล้วมีเสียงกรุบกรุบกับกับนี่ใช่ไหมฮะ
ข้างซ้ายเนี่ย อ่าอ่าครับ อ่าอ่าใช่ครับเหมือน
อ่านั่นแหละ
เหมือนประมาณว่าพวกอะไหล่ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเหมือนเหมือนน็อตมันหลุดนะฮะ
ใช่ครับใช่ก็คือแบบทีนี้เสร็จผมก็ยังเตะอยู่
ครับ
และทีเนี้ยผมก็ไปซ้ำอีกแค่นี้ก็ไปเตะทีนี้เกิดอาการก็คือเอ็นอักเสบ
อืม เอ็นหลังหัวเข่าอักเสบ
ใช่ครับเอ็นหลังหัวเข่าก็อักเสบอักเสบก็ทีนี้ก็ไปหาหมออีกหมอก็โดนโดนบ่นมา
อ่าฮะ คุณยังกล้าไปหาหมออีกเหรอฮะ
<laughs> ก็ยังครับยังยัง
หมอเตือนซะขนาดนั้นยังจะไปอีกนะฮะอ่ะ
ยังครับก็เลยก็ไปคุณหมอก็เลย ก็รักษามาก็ให้ยาเป็นประเภทประเภทพวก คือรักษาพวกเอ็นอักเสบเนี่ยแต่มันมีมีผลคือพอผมทานเข้าไปแล้วผมปวดท้อง
อ๋อน่าจะเป็นกลุ่ม เอ็นเซด ใช่ไหมฮะอาจารย์ครับอ่าฮะ
ครับผมผมปวดท้องผมก็อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็อาการมันก็ดีขึ้นแล้วก็ทาทาประกอบกับพวกยาบรรเทาปวด
อืม อ่ายาทาทั้งหลายอ่าครับ
อ่าทั้งหลายแล้วก็รัดผ้าเหมือนเดิมพอดีเพื่อนที่เตะฟุตบอลด้วยกันอ่าฮะแล้วก็เพื่อนเรียนมหาลัยเป็นเพื่อนของเพื่อนก็เลยแนะนำมาให้รู้จักผลิตภัณฑ์บิม
ครับ อืม ครับ อืม
ก็เลยบอกว่าเออลองทานตัวนี้ดูสิแบบว่ามัน มันดีนะ
ทานปริมาณเท่าไหร่ยังไงฮะเริ่มช่วงเริ่มต้น
เออเป็นสี่แคปซูลต่อวันครับ
สี่แคปซูลต่อวันเป็นเป็นเช้า
ใช่ครับ เช้าสองเย็นเอ่อครับผม
เช้าสองเย็นสอง อ่าเช้าสองก่อนนอนสอง
ก่อนนอนสองครับผม
ทานอยู่นานแค่ไหนถึงถึงรู้สึกว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายเรา
คือ เออทีแรกทานอยู่ประมาณเดือนกับอีกประมาณเดือนกว่าๆครับผม
ครับ
รู้สึกว่าเอ้ยมัน อาการเอ็นอักเสบเนี่ยที่มันเสียวเสียวเนี่ยมันหาย มันไม่มี
อืม อืม
ผมก็เลย เออ ใช้ได้นะเออแล้วมันก็ไม่ปวดท้อง คือหลักๆเลยคือมันไม่ปวดท้องด้วย
อ่าฮะ แต่ระหว่างนั้นก็ไม่ได้หยุดพักเกมฟุตบอล
เออไม่เลยครับ ก็ยังเตะเหมือนเดิมครับ
ก็ยังเตะเหมือนเดิมนะฮะอ่าเดี๋ยวผมหันไปถามอาจารย์นิดหนึ่งครับ
ครับ
เอ่อสิ่งที่คุณอ้นเป็นนะครับก็คืออาการปวดนะครับอาการบวมนะฮะเอ็นที่เจ็บตรงนี้เนี่ยเอ่อน่าจะเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นโดยทั่วไปอยู่แล้วใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
คือโดยปกติถ้าได้รับการบาดบาดเจ็บเนี่ยนะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือมันจะมีการอักเสบ นะคะปวดแล้วก็อักเสบ
ครับ
ซึ่งการอักเสบเนี่ยมันก็จะช่วยในการทำลายข้อต่อต่อไปใช่ไหมฮะถ้าการอักเสบที่ไม่หยุดนะฮะ
อือฮึ ครับ
ที่อักเสบอยู่เรื่อยๆเพราะเห็นว่าคุณอ้นเล่นอยู่เรื่อยๆโดยไม่หยุดนะฮะเพราะฉะนั้นการอักเสบหรือการเสื่อมของข้อมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ
นะฮะ
มันก็ยังต้องเจ็บไปเรื่อย
มันก็จะต้องเจ็บไปเรื่อยๆส่วนยาที่หมอให้มันเป็นยาที่ระงับอาการอักเสบ
ๆอืม
เท่านั้น มันไม่ได้ไปช่วย ปรับปรุงการเสื่อมของข้อหรืออะไรพวกนี้
ก็คือจะไม่มีอาการปวด
ครับ
ไม่บวม
ครับ
แต่แต่กระดูกมันเสริมขึ้นมาไหมฮะอาจารย์
กระดูก คือในข้อมูลตรงนี้ จริงๆแล้วถ้าหากมีการเสริมขึ้นมันก็มีเกิดขึ้นเนื่องจากว่าสารตัวหนึ่งสารตัวหนึ่งซึ่งอยู่ในองค์ประกอบของมังคุดนะครับที่เราใช้ใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยก็มีข้อมูลจากการทดสอบของเรานะฮะว่ามีการสร้างมวลกระดูกเกิดขึ้น